เปลี่ยนน็อตล้อยังไงด้วยตัวเองอ้าวตามมาดู การเปลี่ยนน็อตล้อง่ายๆนะครับ ครับถอดจานเบรกเลยครับ โอเค น็อตล้อขาดเราจะเปลี่ยนน็อตล้อตัวนี้นะครับมันมีเฟืองอยู่แล้วนะครับเนี่ยตัวนี้นะข้างหลังเปลี่ยนง่ายๆทุบออกเลยตัวไหนขาดอย่างตัวนี้ขาดนะครับเนี่ยทุบออกเลย นี่ ทุบออกแบบนี้ เอาตัวใหม่ใส่ได้เลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วหาอะไรมาใส่แล้วก็ยิงน็อตเลยนะฮะขันน็อตได้เลย ถ้ามีบล็อกลมก็ยิงนะฮะยิงเข้าเลย โอเค ง่ายๆประมาณนี้นี่คือล้อหลังนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูล้อหน้าถอดยังไงนะครับตามไปดู อันดับแรกถอดคาลิเปอร์เบรกก่อนเลย โอเค เอาผ้าเบรกออกก่อน เสร็จแล้วถอดคาลิเปอร์ออกเลยทั้งอันเลยนะฮะเบอร์17 2ตัว บางรุ่นถอดดุมนะครับถ้าถอดดุมก็จะใส่ง่ายนะฮะมาดูตัวที่ถอดดุมไว้นะครับตัวนี้สำหรับรถเก๋งคือลูกปืนเสียเขาถอดพร้อมดุมเนี่ยมาพร้อมดุมเลยรถเก๋งนะครับแล้วเราจะถอดสมมุติว่าน็อตเสียเราจะถอดน็อตเราก็ตอกออกเลยเนี่ย ถอดออกง่ายๆนี่นะฮะ ตอนใส่ก็ต่อเข้าเลยนะครับเพราะถ้าอยู่ข้างในเราต้องใช้อัดน็อตเข้าไปแต่ตอนถ้าอยู่ข้างนอกนี้เราจะใส่ง่ายๆเนี่ยต่อเข้าเลยนะครับ ก็ต่อเข้าให้มันได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันโดนไม้มันเด้งเราต้องต่อใส่ที่มันแข็งๆหน่อยง่ายๆประมาณนี้ครับ